สวัสดีทุกท่านครับผมพบกับช่องโป๊ย’เซียน Channel อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับ วันนี้นะครับผมจะมา เปิดแบ่งเปิดขายนี่แหละนะครับดำทอง3คู่ด้วยกันนะครับซึ่งคู่แรกกับคู่ที่2เนี่ยเป็นปลาที่ หลุดจองมาประมาณ2อาทิตย์ก่อนนะครับอันนี้เป็นตัวผู้ในคู่ที่1นะฮะหนังคือเดี๋ยวผมต้องอธิบายก่อนนะครับว่ามันหลุดจองเนี่ยคือไอปลาตัวเนี้ยนะครับตัวแรกเนี่ยตัวเนี้ยนะครับมันหลุดจองแล้วก็ตอนนั้นอะไซส์ปลาประมาณ 1.4 นะครับไซส์ปลาประมาณ 1.4 แต่ตอนเนี้ย ผมเอาไปฟอร์มไว้ในถังฟอร์มประมาณ2อาทิตย์นะครับแล้วก็ รู้สึกว่าหางมันจะ เวอร์วังอลังการขึ้นนะครับหาง C shape มุกมันจะแน่นนะครับหนังมันจะดำขึ้นนะครับ ผมจับขึ้นมาดูก็รู้สึกว่ามันดูดีนะครับก็เลยเอามาแบ่งเพื่อนๆกันอีกทีหนึ่งนะครับรอบนี้ก็ ผมเปลี่ยนตัวเมียให้นะครับเพราะว่าตัวเมียคู่ก่อนของมันเนี่ยก็โดนแยกซื้อไปนะครับสวยนะครับสวยหนังดำนะครับหนังดำมุกแน่นปึ๊กฟอร์มจัดสวยมากนะครับใครที่ต้องการแบบ จบแต่ไม่เจ็บนะครับจบแต่ไม่เจ็บก็คู่นี้เป็นตัวเลือกที่น่า พิจารณาอยู่นะครับสำหรับผมนะครับสำหรับผมชอบเพื่อนๆชอบไม่ชอบก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวเมียนะครับให้ดูตัวเมีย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 นี่นะฮะตัวเมียตัวเมียนะครับขนาดปลาประมาณ 1.4 ถึง 1.5 พร้อมรัดเต็มที่นะครับมาเป็นละอองดาวเลยทีเดียวนะครับสวยงามพระราม8นะครับเพื่อนๆชอบเพื่อนๆสนใจดูราคาใต้คอมเมนต์นะครับดูราคาใต้คอมเมนต์ชอบถูกใจทักไลน์ ID มาที่มุมบนขวามือนะครับราคาใต้คอมเมนต์มุกนี่โคตรแน่นนะครับมุกโคตรแน่นหนังโคตรดำเอาไปถึงก็พักสัก2วัน3วันวัน2วันนะครับรีบรัดเลยนะฮะเดี๋ยวเคยมันร่วงซะก่อนนะครับเสียได้เสียของนะครับใครสนใจทักไลน์ ID มุมบนขวามือมาราคาใต้คอมเมนต์ย้ำว่าราคาที่ใต้คอมเมนต์นะครับพิจารณาได้ด้วยตาของท่านชอบไม่ชอบตัดสินใจเอาเองนะครับชอบไม่ชอบตัดสินใจเอาเองไปดูกันในคู่ที่2ครับผมเหมือนกันนะครับคู่ที่2นี่ก็เป็นปลาที่หลุดจองมาจาก2อาทิตย์ก่อนเหมือนกันนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าปลาชุดนั้นทำไมมันหลุดจองบ่อยเหลือเกินนะครับปกติชุดอื่นนี่ไม่ค่อยหลุดจองกันนะฮะอันนี้หลุดจองนะครับอันนี้ผมให้ราคาพิเศษนะครับเปลี่ยนเมียให้เหมือนกันเพราะว่าตัวเมียของผมเนี่ยจะขายง่ายกว่าตัวผู้นะฮะไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเปลี่ยนเมียให้เหมือนกันนะครับขนาดปลาประมาณ 1.6 นะครับ 1.6 จะใหญ่กว่า คู่ที่1นิดหนึ่งนะครับมุกไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะฮะคู่นี้ไม่มีตำหนินะครับแต่ชายน้ำด้านล่างมันใสนะครับมันไม่ได้แหว่งนะฮะขนาดประมาณ 1.6 จัดให้ราคาพิเศษนะครับราคาไม่ถึงพันไอถึงราคาหลักพันเนี่ยมันเป็นแค่คู่ที่1นะครับส่วนคู่2คู่3เนี่ยผมจัดให้ราคาหลักร้อยทุกคู่นะฮะคู่นี้ผมแบ่ง ผมแบ่งให้ราคาพิเศษแล้วก็เปลี่ยนตัวเมียให้ด้วยเดี๋ยวให้ดูตัวเมียนะครับตัวเมียมาแล้วตัวเมียนะฮะตัวเมียตัวเมียตัวเมียมาแล้วนี่นะฮะตัวเมียนะครับตัวเมียขนาดปลาประมาณ 1.5 นะครับขนาดปลาประมาณ 1.5 พร้อมรัดเหมือนกันเพื่อนๆเอาไปแล้วก็พักสักวัน2วัน3วันรัดได้เลยนะครับพักไอปลามันหายเหนื่อยในระหว่างการเดินทางนะฮะมุกแน่นปักนะครับมุกน้อยชนกับมุกเยอะคนเล่นเขารู้กันนะครับเข้าสูตรแน่นอนนะฮะ รับประกันการส่งทุกกรณีนะครับของถึงแล้วก็ถ่ายคลิปในระหว่างการแกะกล่องนะครับถ้าปลามีปัญหาผมก็เคลมให้เต็มที่นะครับเคลมให้เต็มที่มีปลาเคลมให้นะฮะแต่ตั้งแต่ผมแพ็คปลาส่งมาเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับมีปัญหาอยู่เคสเดียวก็ที่ส่งไปต่างประเทศนะครับแล้วก็มันค้างอยู่ประมาณ3อาทิตย์นะครับมันก็ตายแต่ที่ปลาผมอยู่ในกล่องนานที่สุดแล้วก็รอดก็9วันนะครับ9วันส่งไปเชียงใหม่ช่วงนั้นไปค้างอยู่ไปรษณีย์นะครับ9วันลุ้นแทบตายสุดท้ายรอดนะครับถือว่าโชคดีไปนะครับเดี๋ยวไปดูต่อกันในคู่ที่3ครับผมคู่ที่3คู่ที่3คู่ที่3นะฮะปึ๊บนะครับคู่ที่3อันนี้เป็น ขนาดปลาเป็นตัวผู้นะครับขนาดปลาประมาณ 1.4 นะครับขนาดปลาประมาณ 1.4 ที่หางที่ชายน้ำมันไม่ได้แหว่งนะครับอันนั้นมันใสนะฮะอันนี้ขอแบบ ราคาให้แบบราคาพิเศษจริงๆเลยนะครับให้แบบราคาพิเศษแล้วก็ขอคนใจถึงด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายตัวเมียมานะครับเดี๋ยวผมจะคัดตัวเมียไปให้เองขอคนใจถึงผมจะให้ราคาพิเศษนะครับถ้าใครไว้ใจวางใจในตัวผมนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับโอเคนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทางช่องโป๊ย’เซียน Channel ด้วยนะครับใครสนใจก็ดูรายละเอียดใต้คอมเมนต์นะครับใครชอบใครถูกใจใครพร้อมปิดใครคุยง่ายเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ให้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ